จากล่าสุดนะครับที่ทาง เอ ไอ เอส เนี่ยได้ออกมาจับมือกับทาง UOB ออก Subscription Model ที่ชื่อว่า UOB Best Buy
วันนี้ผมขออนุญาตประกาศความร่วมมือกับ UOB ในการทำให้ iPhone สิบสี่ สามารถจะเข้าถึงได้เพียงแค่ แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน
ที่ช่วยให้ผู้บริโภคแบบเราครับสามารถเช่าใช้ iPhone ได้ครับ ซึ่งต้องบอกว่า UOB Best Buy หรือว่าการเช่า iPhone แบบจ่ายรายเดือนนี่ครับยังไม่เคยมีในประเทศไทยมาก่อนเลยนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าที่ต่างประเทศเนี่ยโมเดลนี้ได้รับผลตอบรับและกระแสตอบรับที่ดีมากๆครับโดยอัตราค่าเช่านะครับอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนและรุ่นท็อปสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทต่อเดือนครับโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดเราเช่าใช้ไป สอง ปี แล้วรุ่นใหม่ออกมานะครับเราสามารถไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลยดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดใครใช้ iPhone สิบสี่ อยู่ผ่านอีกปีนึงเป็น สิบห้า อีกปีนึงเป็น สิบหก เนี่ยรุ่น iPhone สิบหก เนี่ยเราสามารถไปเปลี่ยนเครื่องใหม่มาใช้ได้ฟรีเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าก็ยังใช้ได้ดีไม่ได้อยากเปลี่ยนไปไหนนะครับเช่าต่ออีกหนึ่งปีเราก็จะได้เครื่องมาใช้ฟรีๆเลยครับมาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับแล้วบริการนี้ผู้บริโภคแบบเราคุ้มหรือเปล่าเราลองมาคำนวณกันดีกว่านะครับสมมุติว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยแปดร้อยห้าสิบ บาทก็คือ iPhone สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับถ้าเกิดเราเช่า แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับหนึ่งปีก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทผ่านไป สอง ปีนะครับแปลว่าเราจะจ่ายค่าเช่ารวมทั้งหมด สองหมื่น กับอีก สี่ร้อย บาทครับซึ่งถ้าเกิดลองเปรียบเทียบกับราคาค่าตัวของ iPhone สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับจะอยู่ที่เริ่มต้น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับดังนั้นหมายความว่ามันจะมีส่วนแก็บต่างกันอยู่ที่ แปดพัน กับอีก ห้าร้อย บาท ผมก็เลยลองไปดูราคาค่าเครื่องของรุ่นก่อนๆนะครับถ้าเกิดย้อนไปสัก สอง ปีอย่าง iPhone สิบสอง ตัวเริ่มต้นเนี่ยครับพอมาลองเปรียบเทียบสัดส่วนแล้วราคาค่าเสื่อมจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราซื้อเครื่อง iPhone สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยซื้อใช้งานไป สอง ปีแล้วไปขายนะครับการซื้อเครื่องเปล่าเลยแล้วค่อย turn เครื่องแล้วทบเงินไปซื้อเครื่องใหม่นะครับจะคุ้มมากกว่าครับแต่ถ้าในกรณีที่ใครไม่ได้อยากเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับแต่ว่าเช่าใช้ยาว สาม ปีเลยก็จะเปรียบเสมือนกับการเราผ่อน สามสิบหก เดือนนะครับดังนั้น แปดร้อยห้าสิบ คูณ สามสิบหก นะครับจะเท่ากับ สามหมื่น กับอีก หกร้อย นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเครื่องเปล่าที่เราจ่ายวันแรกเลยเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับซึ่งในกรณีนี้ครับถ้าเกิดจะมองว่าเป็นการผ่อนยาว สามสิบหก เดือนแบบดอกเบี้ยต่ำเนี่ยก็ไม่ผิดเลยครับซึ่งบริการในลักษณะนี้หรือว่า subscription model ในการซื้อมือถือแบบนี้นะครับที่ต่างประเทศเนี่ยได้รับความนิยมมากซึ่งกลุ่ม target ของเขานะครับจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีเงินก้อนหรือว่าแบบไม่สามารถทำบัตรเครดิตและผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นั่นเองครับซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้นะครับก็จะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่ากลุ่มคนที่กู้ได้ยากนี่เองนะครับซึ่งบริการนี้นะครับผมก็เชื่อว่า เอ ไอ เอส เนี่ยน่าจะเจาะตลาดได้มากขึ้นนั่นเองครับในแง่หนึ่งนะครับเขาก็จะได้ปล่อยกู้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับกลุ่มลูกค้าของ เอ ไอ เอส ไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น win-win business แบบรูปแบบหนึ่งเลยครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาชวนคุย เอ ไอ เอส กับ UOB อย่างเดียวแหละครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเจาะลึกเลยวันนี้ก็คือเรื่องของ subscription model นะครับที่กำลังเป็นที่นิยมมากๆในปัจจุบัน ตัว subscription model นะครับก็คือการจ่ายค่าบริการรายเดือน ให้เราเข้าไปใช้สินค้าและบริการได้นั่นเองครับ แต่ต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับว่า subscription model อันนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว อย่างเช่น ใครเป็นสมาชิก fitness center นะครับจ่ายค่าบริการรายเดือนเข้าไปเล่นฟิตเนสได้แล้วเข้าไปยกเวทได้ใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นบริการมือถือ บริการมือถือเนี่ยก็ถือว่าเป็น subscription model รูปแบบหนึ่งนะครับที่เราจ่ายค่าบริการรายเดือน ก็สามารถใช้สัญญาณโทรศัพท์ได้นั่นเองครับซึ่งในสมัยนี้นะครับ subscription model เนี่ยก็ถูกใช้ในแพลตฟอร์มต่างๆ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับอย่างเช่น Netflix นะครับผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนซีรีส์แฟนหนังเนี่ยต้องมี subscription Netflix กันไว้แน่ๆนะแล้วก็จัดเป็น Family อะไรต่างๆนะครับจ่ายเดือนหนึ่งอยู่ไม่กี่สิบบาทนะครับก็สามารถดูหนังดูซีรีส์ได้แบบทั้งวี่ทั้งวันเลยนะครับหรือว่าจะเป็นบริการ YouTube Premium ที่หลายๆท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ผมเชื่อว่าก็ต้องสมัคร YouTube Premium กันบ้างแน่ๆนะครับเพราะว่าช่วยทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาดูโฆษณาระหว่างทาง สิบห้า วิ สามสิบ วินั่นเองครับพอมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไอเรื่อง subscription model นี่ใช้เฉพาะธุรกิจออนไลน์เลยเหรอ จริงๆต้องบอกว่าธุรกิจออฟไลน์เนี่ยก็มีการประยุกต์ใช้ subscription model เนี่ยครับเข้าไปใช้ในธุรกิจของเขาด้วยนะครับ ตัวอย่างที่เห็นชัดมากแล้วผมก็ใช้บริการอยู่ด้วยครับนั่นก็คือบริการของเนสกาแฟนั่นเองครับบริการของเนสกาแฟที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือ Nespresso นั่นเองครับขอแค่เราสั่งแคปซูลนะครับตกเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณสัก สี่สิบ แคปซูลนะครับเขาก็จะเอาเครื่อง Nespresso เนี่ยมูลค่า สี่พัน ห้าพัน บาทนะครับมาตั้งที่บ้านเราให้ฟรีๆขอแค่สั่งแคปซูลก็พอเครื่องเราก็ใช้กันฟรีๆเลยครับหรือบริษัทเฟอร์นิเจอร์อย่างอีเกียเนี่ยครับที่ผมเชื่อหลายๆท่านน่าจะเป็นแฟนคลับอยู่ไปเดินกันเป็นประจำเนี่ยผมว่าอีเกียนี่ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่ทำ subscription model ได้อย่างน่าสนใจเลย เพราะว่าเขาก็มี subscription ให้คนนะครับสามารถเอาเฟอร์นิเจอร์กลับบ้านไปใช้เบื่อแล้วเอากลับมาเปลี่ยนได้นะครับในอีกแง่หนึ่งคืออีเกียเองถ้าเฟอร์นิเจอร์เริ่มเก่าเริ่มอะไรเนี่ยเขาสามารถขายเป็นสินค้ามือสองได้ด้วยนะครับดังนั้นโต๊ะตัวหนึ่งจากการที่เคยมาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งพอใช้เสร็จทิ้งเนี่ยครับมันก็จะกลับกลายเป็นว่าโต๊ะหนึ่งตัวเนี่ยถูกย้ายกลับมาแล้วไปใช้หลายๆบ้านแล้วในสุดท้ายเนี่ยอีเกียสามารถขายต่อเป็นสินค้ามือสองได้ด้วยนะครับแล้วเรื่องของ subscription model นะครับก็ยังลามไปจนถึงธุรกิจรถยนต์ด้วยนะครับถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับรถยนต์โตโยต้าโตโยต้าในช่วงที่ผ่านมานะครับมีออกบริการตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคินโตนะครับคินโตนะครับก็คือบริการให้เช่ารถยนต์นั่นเองครับบริการให้เช่ารถยนต์ลักษณะนี้ก็คือจะเป็น one stop service เลยไม่ว่าจะเป็นค่าประกันค่า maintenance ยางอะไหล่ทุกอย่างนะครับรวมอยู่ทั้งหมดแล้วนะครับเราแค่จ่ายค่าเช่าแล้วเราก็ใช้รถไปเลยสามปีเปลี่ยนรถรุ่นใหม่ได้เลยนะครับ ซึ่งข้อดีของการเปิดให้ลูกค้าเลือกใช้งานแบบ subscription model ได้นะครับจริงๆแล้วมันมีหลากหลายข้อดีมากๆเลยนะครับข้อแรกนะครับก็คือการช่วยสร้างฐานลูกค้าใหม่นั่นเองครับเพราะผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าในตลาดเนี่ยลูกค้าแต่ละท่านแต่ละรายเนี่ยครับมีความต้องการไม่เหมือนกันคนที่เข้ามาใช้งาน subscription model นะครับอย่างเช่น ธุรกิจรถยนต์แล้วกันนะครับ รถยนต์เนี่ยผมเชื่อว่าการซื้อแล้วก็ดูแลรักษาเองจ่ายประกันเองเอาเข้าศูนย์เองเนี่ยยังไงนะครับก็ถูกกว่าการใช้บริการผ่าน subscription model หรือว่าบริการเช่ารถแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะมีลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ได้ต้องการวุ่นวายจุกจิกมองว่ารถเป็นเครื่องอำนวยความสะดวก ไม่อยากจะต้องมานั่ง maintenance นั่งซื้อประกันเอารถเข้าศูนย์ใดๆนะครับอยากจะได้ one stop service ที่บริการบริหารจัดการให้เลยและทุก สาม ปีก็ได้เปลี่ยนรถใหม่ด้วย ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ผมว่ามีไม่น้อยเลยนะครับจากช่วงอดีตที่ผ่านมาแล้วผมตามเรื่องของตัวคินโตะอยู่เนี่ยมีคนใช้บริการค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ข้อดีอย่างที่ สอง ของ subscription model เลยนะครับ เราจะเรียกมันว่า recurring income ครับ หรือว่ารายได้ที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ การที่กิจการรู้ว่าจะมีรายได้เท่าไหร่และไหลเข้ามาเท่าไหร่บ้างเนี่ย ถือว่าเป็นตัวช่วยลดความเสี่ยงของกิจการได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าในอนาคตเรามีรายจ่ายอยู่ แต่มีรายได้มา cover แล้วเนี่ยความเสี่ยงของกิจการแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ อย่างที่สามนะครับ subscription model เนี่ยช่วยสร้าง loyalty ได้เป็นอย่างดีเลยครับสำหรับใครที่ทำธุรกิจหรือว่าเรียนสายการตลาดมาเนี่ยจะต้องเข้าใจเลยนะครับว่าคำว่า loyalty เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการจากลูกค้ามากที่สุดนะครับ เพราะว่าลูกค้าที่มี loyalty ที่สูงเนี่ยจะเป็นคนที่คอยทำ referral marketing ให้เราได้อย่างดีครับ ยินดีบอกต่อยินดีใช้งานยินดีเป็น presenter ของแบรนด์ให้กับเรานะครับ แต่ loyalty เนี่ยครับเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ครับ ต้องใช้ระยะเวลาและคุณภาพของบริการที่นานประมาณหนึ่งนะครับถึงจะเกิด loyalty ได้ แต่บอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับ จริงๆ แล้ว subscription model เนี่ยไม่ได้มีแต่ข้อดีครับ ก็มีข้อควรระวังในการใช้งานของ subscription model ด้วยเช่นกัน ข้อแรกเลยนะครับ การทำ subscription model เนี่ยมีต้นทุนที่สูงมากกว่าปกตินั่นเองครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับ การขายแบบ subscription model เนี่ยจะมีต้นทุนเรื่องของ after sales นะครับค่อนข้างเยอะมากกว่าการขายแบบ one time นะครับออยากให้เพื่อนๆนึกแบบนี้ก็ได้ครับ สมมุติว่าเราสร้างคอนโดแล้วขายก็คือลงทุนสร้างแล้วจบเลยถูกไหมครับ แต่ว่าในการสร้างคอนโดแล้วปล่อยเช่าเนี่ยครับเราจะมีต้นทุนในการ renovate ในการทำความสะอาด ในการทำให้ห้องมันใหม่และน่าเช่าอยู่เสมอเนี่ยพ่วงติดมาด้วยเสมอนั่นเองครับ ข้อที่สองนะครับรายได้ที่เข้ามาทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยก็เป็นข้อเสียเช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการขายแบบ one time ได้เงินก้อนใหญ่ตุ้มเดียวมาเลยนะครับกับเปรียบเทียบกับเราทยอยได้เงินนะครับดังนั้นหมายความว่าการทำ subscription model เนี่ยกิจการหรือบริษัทเนี่ยครับจะต้องเป็นผู้ลงทุนก่อนในช่วงแรก แล้วค่อยๆ ทยอยรับเงินกลับมาในช่วงที่หลังนั่นเองครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดใครจะทำ subscription model ต้องทำ cash flow projection ให้ดีเลยนะครับว่าเงินที่ลงทุนไปกับกระแสเงินสดที่จะได้เข้ามาเนี่ยครับมันคุ้มค่ากัน อันที่สามครับปัญหาคลาสสิกของ subscription model เลยครับก็คือจำนวน subscriber ที่เรารับได้จริง ๆ แล้วมันมีจำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออฟไลน์หรือธุรกิจออนไลน์นะครับ ถ้า ideal case ของเจ้าของกิจการเนี่ยก็อยากมีคน sub เยอะที่สุดถูกไหมครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งในกรณีที่เราเรียกยอด sub มาเยอะๆเนี่ยครับมันมีข้อจำกัดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ capacity หรือว่าความสามารถในการให้บริการนั่นเองครับอยากให้เพื่อนๆนึกถึงกิจการฟิตเนสสักที่หนึ่งนะครับแน่นอนครับว่าเจ้าของฟิตเนสเนี่ยก็อยากจะให้คนเข้ามาสมัครสมาชิกรายเดือนมา sub กันให้เยอะที่สุดถูกไหมครับแต่ในความเป็นจริงคือ Capacity ของฟิตเนสเนี่ยครับมันมีจำกัด การที่มีคน sub เยอะจนเกินไป แล้วรายได้ฟิตเนสเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่า utility โดยรวมหรือว่าความพึงพอใจของลูกค้าโดยรวมเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าตกแน่นอน เพราะว่ากว่าจะเล่นเครื่องเล่นได้สักเครื่องหนึ่งนี่คือต้องรอ ห้า นาที สิบ นาที กว่าคนนี้จะเสร็จ สอง เซต สาม เซต กว่าลู่วิ่งเขาจะวิ่งเสร็จอีกชั่วโมงเนี่ยครับต้องรอเป็นเวลานานนั่นเองครับทีนี้พอกลับมาที่เคสของ เอ ไอ เอส กับ UOB ที่ออก UOB Best Buy มาเนี่ยครับ ผมว่าเคสนี้เป็นเคสที่พิเศษกว่าหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมองว่ามันเป็น win-win situation นะครับ อย่างแรกคือ เอ ไอ เอส สามารถขายมือถือได้เพิ่มขึ้นกับกลุ่มลูกค้าที่ไม่สามารถกู้ได้ไม่มีบัตรเครดิต กลุ่มลูกค้าตรงนี้นะครับมีจำนวนมากนะครับ เพราะว่าเอาเข้าเป็นจริงคือไม่ใช่คนทั่วประเทศทุกคนนะครับที่เข้าถึงบริการทางการเงินได้ แล้วในฝั่งของ UOB เองนะครับผมเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นคนที่อนุมัติเงินก้อน หรือว่าอนุมัติสินเชื่อเนี่ยวิ่งตรงกลับมาที่ เอ ไอ เอส โดยตรงเลย ในแง่หนึ่งคือ UOB นะครับก็สามารถเข้าถึงฐานลูกค้าของ เอ ไอ เอส ที่มีมากกว่า สี่สิบหก ล้านหมายเลขได้ทันทีเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยไอ้บริการนี้ครับก็ยังช่วยสร้างดอกเบี้ยรับให้กับทาง UOB อีกด้วย ด้วยเหตุนี้แหละครับผมก็เลยมองว่าดีลของ เอ ไอ เอส และ UOB เนี่ยเป็น win-win situation ที่ เอ ไอ เอส ก็ได้ยอดขายเพิ่มขึ้น UOB ก็เข้าถึงฐานลูกค้าของ เอ ไอ เอส ที่มากขึ้น และมีโอกาสปล่อยกู้ได้มากขึ้นนั่นเองครับเพราะอย่าลืมนะครับธุรกิจหลักของธนาคารคือการรับฝากและปล่อยกู้ ถ้าเขามีแต่รับฝากและปล่อยกู้ไม่ได้เลย สุดท้ายแล้วเขาก็จะเป็นต้นทุนทางการเงินที่แฝงอยู่นั่นเองครับซึ่งทาง เอ ไอ เอส ก็ออกมาประกาศเลยนะครับว่าการที่ทำ subscription model กับ iPhone ก่อนเนี่ยถือว่าเป็นตัวนำร่องนะครับ ถ้าเกิดเสียงตอบรับดี ทุกอย่างเริ่มโอเคเนี่ยอาจจะไปถึงมือถือค่ายอื่นๆหรือมือถือรุ่นอื่นๆด้วยนั่นเองครับ ส่วนตัวผมว่าการลองตลาดลักษณะนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะผมแอบคิดเหมือนกันนะครับว่าตลาดของไทยเราเองเนี่ยครับมีความ uniqueness สูงมากๆนะครับมีหลากหลายโมเดล มีหลากหลายกิจการที่ work มากที่ต่างประเทศเอาเข้ามาทำที่ไทยนะครับไม่รอดเลยนะครับแล้วบางธุรกิจที่ work มากในไทยนะครับเอาไปทำที่ต่างประเทศก็ไม่รอดเช่นกันนะครับผมก็เลยมองว่าตลาดของไทยเนี่ยมีความ unique นะครับการทดลองหรือ test ตลาดลักษณะนี้ก่อนผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมัน work เกิดปังขึ้นมานะครับผมว่าเดี๋ยวค่ายมือถืออีกค่ายหนึ่งก็น่าจะต้องทำตาม แล้วก็ลามไปถึงอุปกรณ์ ไอ ที อื่นๆ ไม่ใช่แค่มือถือแน่นอนครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ อยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ชอบไม่ชอบ subscription model ตรงไหน หรือมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากติดตามเรื่องราวธุรกิจสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ อยากให้กดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่ง Think Up Plus ไว้ด้วยนะครับไว้ผมจะหาเรื่องราวดีๆ ในแง่ธุรกิจต่างๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกแน่นอนครับ